อ่ะสวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะ แล้วกลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งนะวันนี้จะมาทำ quest หลักกันนะ ที่เคยบอกไว้เนี่ย quest หลักมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยเห็นไหม quest reward status นั่นก็คือ quest ที่แบบว่า quest หลักอะติดตัวเราไปตลอดนะฮะ แต่ตอนนี้ที่ผมไปดูคลิปใน YouTube มานะ เขาบอกว่า quest สามารถรับได้ที่โทกดงกับนำซาน ซึ่งเราก็ต้องขับรถไปโทกดงก่อน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องขับก็ได้นะ ถ้ามันมีคนเออแสนหนึ่งโอ้โหแพงเหมือนกันเนี่ยโอเค จะได้ไม่ต้องขับไปงั้นเราไปโทกดงก่อนแล้วกันนะ เออแล้วก็เสียเงินแสนหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ผมไม่รู้นะว่าตัวไหนเป็นตัวรับ quest บ้างโอเค ลองดู ทรัพย์สิน อันนี้ไม่น่าเกี่ยววะถ้า quest นี่มันน่าจะขึ้นเลยป่ะ หรือมันทำเป็นแบบว่าหัวข้อไปเรื่อยวะ ผมว่าไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะ แต่ก็อยากทำ quest ทุกตัวในเกมนี้เหมือนกันนะ ตั้งแต่ดูมานี่มันดูเป็น quest ที่ไม่ค่อยใช่เลย ช่วยผู้เล่นซื้อรถ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวเลย มูลนี่บางทีอาจจะเป็นเซตรถก็ได้นะ โอ้โห ไม่รู้เลยวะ หรือว่าเราต้องรับทุกตัวเลยวะ นี่เหมือนเป็นเซตทำรถเลย ไปหามูล รับใครดีวะ ทำใครดีวะ ดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นตัวไอ้นั่นบ้างอะ รับแม่งทุกต้องทำทุกตัวเลยป่ะวะเนี่ย ลองดูไหมลองอันนี้ก็ได้ ธุรกิจทำความสะอาด แล้วเรา quest อี พี แรกของเราเป็นตัวนี้แล้วกันนะ เริ่มแรกมีทั้งหมดหนึ่งทับสิบหกนะไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย อย่าบอกนะ อี พี นี้กูต้องทำไปทั้งหมดสิบหกอันนะเดี๋ยวถ้า อี พี มันนานเกินไปเดี๋ยวค่อยตัดคลิปเอาแล้วกันนะ อันนี้เมื่อกี้ quest แรกให้มาคุยกับตัวนี้นะ ส่วนอันที่สองธุรกิจทำความสะอาดเมืองนะฮะ จะต้องตรวจสอบพื้นที่ต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ยตกแต่งเมืองรวมกับสาวน้อยที่มีจิตสำนึก โอเค กดรับมา ต้องไปทำความสะอาดเมืองแล้วกดตัว L ก่อน quest นี้ quest นี้เราไม่ต้องเรากดเราทำ quest นี้ โอเคเรากดขยายให้มันขึ้นมาตรงนี้นะ ดูจดหมายซิอยู่ตรงนี้เรา warp มาตรงนี้แล้วก็ขับเลี้ยวลงมา จัดไป กด warp ไปด้วยเลยแล้วกัน อันที่สองโอเค เฮ้ยถ้าเราทำทับสิบหกนี้คลิปนี้มันจะนานแค่ไหนวะเนี่ยไม่เป็นไรนะ ดูไปนะ อาจจะอาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะในเผลอรับมานี่ไม่ใช่ด้วยนะรั่วเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าว่า quest หลักมันคืออะไรอ่ะ มันอาจจะเป็นอะไรพวกนี้แหละ คิดว่านะ ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลใหม่แล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันให้เอานี่ไงตรงนี้ ช่างแต่งหน้าแสนสวย คนนี้ชัวร์เลยแป๊บนึงนะ สามรอบ โอเค ลองวิ่งให้ดูรอบนึงแล้วกันนะแล้วอีกสองรอบเดี๋ยวค่อยตัด ก็ถือว่าวิ่งง่ายนะเนี่ย <laughs> เพราะว่ามันเวลแค่สิบเก้าเท่านั้น แต่ก็เยอะนะ อันนี้แค่ อย่าลืมนะนี่สองทับสิบหกนะ <laughs> สองทับสิบหกเท่านั้น เฮียเยอะมากกว่าจะเสร็จ แล้วบัฟเรากดไม่ได้ที เอส พี ลดก็น้อยเกิน โอเค อันนี้ไม่ดีนะ เปลี่ยนไมค์ใหม่ละ ไมค์เก่านี่ไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห เหมือนจะขับไม่ไกลนะ ขับไกลนะ ดูดิ แทบจะแบบว่ารอบเมือง และรถเราไม่แรงด้วย เพราะว่าไม่มีเครื่องใส่ ตอนนี้ใส่ สองจุดสี่ อยู่ เลยความเร็วเท่านี้เลย สามร้อยสิบ แต่ก็ไม่มีเซตใส่ด้วยประเด็น โอ้โห รอบ รอบหนึ่งนานมาก เอาจริง โอ้ย โอเค โห แล้วแม่ง แล้วแม่งสิบหกอ่ะ ไอ้เหี้ย แม่งคงเป็น quest หลักแล้วล่ะ มันสิบหกเลยนะเว้ย มันเยอะมากเลยนะเว้ย ถ้าไม่ใช่นี้เราจะแบบว่ารู้สึก fail อยู่อะ แบบว่าได้อะไรก็ไม่รู้แทนอะ มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยนิดนะ เสียเวลา เสียเวลาอย่างมาก แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น quest หลักแหละ เพราะว่าสมัยก่อนที่เล่นอ่ะ มันไม่มี quest แบบนี้นะ เดานะเดา โอเค โห ต้องวิ่งแบบ perfect ทั้งสามรอบ แล้วรอบหนึ่งโคตรไกล แต่ quest ไม่ง่ายนะ quest มันบอกว่า ไม่ชนก็พอ ถ้าชนมันลบร้อยหก เก็บ lucky lane กับเฉียวมันจะเพิ่ม ให้ lucky lane โอเค ตรงไหม ทำไมมันไม่รอบเดียววะ แล้วรถกูโคตรอืดอาดเลย น่าจะเอาแพนซิโอมานะ แต่แพนซิโอมาก็เร็วกว่าสิบหน่วย เฮ้ย ได้เครื่องด้วย แล้วผมคิดว่าการฟาร์มอะไรพวกเนี้ยนะ ของตอบแทนพวกเนี้ยนะ มีประโยชน์ มีประโยชน์โคตรเลย เดี๋ยวเราไปดูราคากัน หนึ่งจุดห้า แล เป็นไงฮะ แสนหนึ่งนะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ การทำ quest เป็นการเล่นบังหน้านะ จริงๆแล้วเรามาเอาเครื่องพวกนี้นะ ไม่รู้ว่าขายออกหรือเปล่า แต่เราลองดู ถ้าขายออกนี่ก็ really cool เลยไหม แล้วได้ทับทิมมาด้วย โอเค เดี๋ยวอีกสองรอบเราจะตัดจบเลยแล้วกันนะ โอเค เจอกัน โอเค รอบที่สองเราจะจบลงนะฮะ นี่เลี้ยวมามุมนี้ โอเค จุดสุดท้าย หลอดเขียวเหมือนเดิม เพราะมันง่าย โอ้โห รอบนี้เครื่องไม่มาเลย ได้ทับทิมมาอันเดียวเท่านั้น โอเค ไปลุยรอบที่สามต่อ โอเค รอบที่สามกำลังจะจบลง เดี๋ยวเราจะต้องไปส่ง quest แล้วก็รับอันต่อไป อุ้ยได้เครื่องมาสองอันเลย แพงแพงหลายแสนแล้วเนี่ยเอาจริงทำไปเล่นไหม หมายถึงว่าถ้าขายออก ถ้าขายไม่ออกก็ มันก็โยนได้เท่าไหร่วะหมื่นหนึ่งเลยนะ เฮ้ยหมื่นหนึ่งกับเวลแรกๆก็ก็เยอะเด็ใช่ไหม หรือเปล่า โอเคไปรับ คุณมูลนะฮะ ได้ อี พี ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ได้เรียนสามหมื่นสอง ข้ามไปไม่ต้องไปอ่าน อันนี้ให้ให้เราทำ เก็บสองหมื่นเลนจาก quest อะไรก็ได้ สัตว์ ตัวยากเลยนะ ใช้เวลาแบบโคตรๆเลย แต่มันจะมีอยู่ เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งที่มันจะให้เงินเราได้เยอะนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันอยู่ มันอยู่นำซานอะ เรื่องเรื่องนี้มันมันสวยละ มันไกลมาก มันอยู่ตรงนี้ของนำซาน โอเคเดี๋ยวขับรถไปแล้วกัน โอเคถึงนำซานละ เราจะขับไปหา เอ็น พี ซี ตัวนั้นกันนะ มันอยู่ตรง น่าจะประมาณแถวๆเนี้ย ไอผมเคยทำคลิปอยู่ที่แบบว่าไอกระโดดสามชั้นอะมันต้องเก็บเหรียญเลน หลายแสนอะ แล้วประเด็นคือชั่วโมงหนึ่งเนี่ย มันได้แสนเดียวเองเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ และอันนี้กูต้องวิ่งสองหมื่น กูต้องใช้เวลานานแค่ไหน quest นี้วะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาปรับหรือยังนะสำหรับตัวนี้ ว่าจะได้เงินเยอะกว่าชาวบ้านอยู่ไหม มันได้เงินเยอะแล้วก็รอบรอบมันง่ายแล้วเนี่ยน่าจะคนนี้ อาจารย์สอนศิลปะ โอเค เลยเลย ฮะ โห ไกลแล้วเนี่ย ไปกลับ แปลว่าแม่งปรับจุดอะไรใช่ป่ะ เดี๋ยววิ่งให้ดูรอบนึงแล้วกันว่าได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดตอนจบเวลาวิ่งให้ดูเหมือนเดิม แล้วก็ไกลด้วย ประเด็นหลักๆเลย เชี่ย <laughs> ไกลจริง แต่ตัวตัวนี้แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้ป่ะวะ แต่ก่อนมันเหมือนจะวนข้างบนชัดเลย แม่งปรับใหม่ เกมนี้แม่งสุดยอดจริง ไม่ง่ายเลยจะให้คนเล่นกันได้ง่ายๆเนี่ย หรือมันหรือมันทางนี้วะ ลืมไปหมดแล้ว เพราะตั้งแต่เราทำ อะไรวะ กระโดดสามชั้นเสร็จอะมันก็ไม่ได้วิ่งอีกเลยอะ ไอ้ตอนกระโดดสามชั้นนี่มันแบบว่า มันมันนานนะเว้ย แต่จริงๆผมไม่ค่อยได้วิ่งกับตัวนี้หรอก ผมจะเล่นไปเรื่อยมากกว่า และพอแบบว่าช่วงปลายๆอ่ะ แบบใกล้จะเสร็จแล้วก็เลย มาวิ่งสักหน่อย สักพักกูมั่วนะไม่ใช่กระโดดสามชั้นแต่ quest อะไรไม่รู้ มาดูกันได้ตาเท่าไหร่ ขอให้ได้ตาละตาละห้าพันแล้วกันจะได้วิ่งแค่สี่รอบโอเคปะ แต่คงเป็นไปไม่ได้อะมากสุดน่าจะพันหนึ่งต้องวิ่งสิบรอบอะจริง ไอ้เหี้ย พันพันหก พันแปดกูต้องวิ่งวิ่งสิบรอบ โอเคได้ไม่เป็นไรแต่ไปดูราคายางให้เรา drop เมื่อกี้ก่อน ต้องใส่ อี พี นี้จะได้ quest ดี quest สุดท้ายวะ ยางนี้เท่าไหร่ Angel มาดูดิ ห้าหมื่นเลยวะ ไอ้เหี้ยของเวลน้อยมันแพงยังวะ ขายออกหน่อยดิจะได้รู้ว่ามันเฟี้ยวแค่ไหน ส่วนท่อนี่น่าจะไม่มีราคานะ พวงมาลัยน่าจะมีราคา ท่อ power ฮะอ๋อลองเราเป็น normal ธรรมดา normal มันไม่มีขายป่ะวะ มันไม่มีขาย ขายเท่าไหร่เดียว เราขายไปสัก หมื่นเก้าแล้วกัน พวงมาลัยมันต้องชื่อว่า Angel กันปะไม่ใช่ปะ พวงมาลัย ของเราเป็นระดับอะไร power หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ก็ถือว่าถือว่าแพงนะ แพงกว่าพวงมาลัยร้อยสี่ห้าเฮีย โอเครอบต่อไปเราจะตัดละ ทั้งหมด สิบรอบ โอเครอบที่สอง มันจะได้เท่ากันหรอวะ โอ้โหรอบนี้หลังคาด้วย ไอ้เหี้ยสรุปแล้วกูมาวิ่งเนี่ยกูไม่ได้ทำ quest นะ กูมาหาของขาย พวกนี้ไปขายได้ใช่ปะลองลองเลยลอง search ลอง search หลังคา ไม่มีขายวะไม่ได้จะไปโยนร้านค้า High Speed อันนี้ก็ไม่มีขาย โยนได้หมื่นกว่า แล้วเครื่องอะ หนึ่งจุดหก power กับ normal หมื่นสามเลยเหรอ เอ้ยโยนโยนได้หมื่นสองไอ้เหี้ยตกใจอะไรวะเนี่ย สองหมื่นสี่เลยวะ เชี่ย นี่กูตื่นเต้นกับของขายมากกว่า โอเคลุยรอบต่อไป โอเครอบที่เท่าไหร่วะ สามสามหรือสี่สาม โอ้โหได้เครื่องมาสองอัน สองหมื่น ลูกเต่านี้เราไม่เกี่ยวไม่ได้ดับ โอ้โหสุดยอดเลยวะ รอบต่อไป โอเครอบที่สี่ โอ้โอ้โอ้รถ ตุ๊บ ไม่ได้กระจังหน้าไปด้วย แล้วก็ได้ท่อ X มาท่อโยนทิ้งหมดแล้วนะพวกนี้ ตอนนี้เรามาอัปเดตนะฮะ เรามีทั้งหมด เจ็ดพัน แล้ว ผมตัดสินใจแล้วว่าเราจะวิ่งอีกสองรอบเดี๋ยวเราจะตัดไป อี พี ต่อไปละ ไม่งั้นมันนานเกินไปผมไม่ค่อย ไม่ค่อยว่างด้วย ขอโทษทีนะฮะที่คลิปนี้ไม่จบ เดี๋ยวจะแบ่งไปนะฮะสำหรับการทำ quest อาทิตย์ละครั้งนะฮะ อาทิตย์ละตอน ไม่ใช่อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละตอน เอ้ยเหมือนกันปะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยววิ่งรอบนี้จบเดี๋ยวตัดไปที โอเค รอบที่ห้า มันเหมือนจะได้เท่ากันทุกรอบ เอ้ย ได้เครื่องแรมาด้วย เออ ได้พันแปดสี่สิบห้า เฮ้ย เครื่องแรนี่น่าจะมีราคานะ มันเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ดป่ะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกแร โอ้โห สี่หมื่นวะ ทำไมมาถึงสี่หมื่นวะ ว่าไหนทำคลิปปิงเครื่องพวกนี้หน่อยไหม ไปรอบสุดท้าย โอเค รอบที่หกแล้วฮะ ชุบ ได้ยางมาเส้นหนึ่ง ได้อัปเดตนะ quest ที่สามทับสิบหกของเรา เดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น แล้วฮะ ครึ่งทาง เดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาลุยกันต่อแล้วกันนะ อี พี นี้ขอจบไว้มาตรงนี้นะฮะ เจอกันใหม่นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้อาทิตย์หน้านะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ